ก็กราบสวัสดีครับแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้ววันนี้ผมจะมา Clash Game Ranger นะครับผม วันนี้จะเป็น EP แรกนะครับที่ทำซีรีส์ดองบี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็มี ruby อยู่ประมาณ 3,573 นะครับ เดี๋ยว เราก็ไปรับ ruby ได้จากเมื่อคืนกันเลย เดี๋ยวก่อนผมขอไปสุ่มกระดานสักครู่ ดวงไม่มาเลย นะครับ ได้160จบเพชรหนึ่งนะ แล้วก็ไปรับจากพาร์ทอีก นะครับซึ่งผมเติมไว้ ในพาร์ทได้อีก20ในพาร์ทได้20ใช่ไหมไอในพาร์ทนี่ทั้งหมดมันจะได้ประมาณ200หรือเปล่าจะไม่ผิดนะ ถ้ารับทั้งหมดนะ แล้วก็มารับในแพ็คอีกนะครับผมเติมไว้ไอ้พวกข้างหลังนี่คือผมรับหมดแล้วนะครับ ผมเหมาแพ็คหมดเลย อีก60 ruby นะครับ ก็ไป PVP เลย ทุบบินอย่างนั้นหรือ ได้อยู่นะ เมื่อคืนลืมไต่ PVP แต่ก็ ช่างมันเถอะ ไต่ไปก็ไม่เตลิดเพชรหนึ่งหรอกเพราะว่าไม่ได้ซื้อขนนกไว้ แข่งเกินไปเปล่า ทีมผมนี่ damage เยอะอยู่นะแต่ เจาะไม่ค่อยเข้าเลย อารัมมันก็โกงไปบางทีอะ แล้วผมจะหยุดปล่อยตัวกันบินแล้วผมจะ save แร่ไว้ให้พวกตัว damage หนักๆนะ ไม่น่าจะตีป้อมผมแตกแล้วมั้งตัวบินอะ เฮ้ยอารามโกงจริงว่ะ เสียดายรหัสนี้ผมไม่มีอารัมนะ แต่มีผมก็ขี้เกียจปั้นอยู่ดีแหละ ตัวแท้งก็ตั้ง3ตัวละ จะปั้นอะไรอีกนักหนา แต่ว่าอีกรหัสหนึ่งผมมีอารัมกับโพไซดอนอยู่นะ ว่าจะปั้นอยู่ อีกแล้วเจอตัวบินเลย ลืมว่าจะเอาพิโก้ไปด้วย อันนี้จริงผมจบมาร์3ได้อยู่นะ แต่มันต้องเล่นทุกวันอะแต่ถ้าไม่เล่นทุกวันก็ต้องแลกกับการใช้บี้ น่าจะจบสบายกว่าแต่ก่อนหน้าอยู่ ก่อนหน้านี้ ไม่มีตัว damage เยอะขนาดนี้ โอ้โห เลิกออกตัวการบินละ เกินไปมุ้ย เกิน ตายตายให้หมด มันจะเกรียนเกินไปแล้วไอ้ AI เนี่ย ก็สำหรับคนที่รอมังงะนะครับ ก็เจ็บคอนะ ใครรู้สึกว่าผมเสียงเปลี่ยนก็คอมเมนต์บอกได้ เพราะว่าเสียงผมเปลี่ยนไปเยอะนะ ตอนนี้ก็ไม่เจ็บคอแล้วแหละ แต่ว่าเสียงมันแปลกๆอะ ยังไงดีวะ มูนเยลลี่กับอันนี้ไม่ค่อยอยากเจอเลย ไม่ได้กลัวมูนเยลลี่นะ แต่กลัวไอ้ ดาวินชีบวกมูนเยลลี่อะ ก๊อปแล้วก๊อปอีก น่าเบื่อ เต่าลินนะใช่ไหม มันชื่อเต่าลินไหม ไม่มีตัวกันบินหรอมั้ง ได้สบายเลยตอนนี้ อันนี้จริงจะ no item ก็ได้นะ แต่ จะจบคลิปไวๆอ่ะ เป้าหมายของซีรีส์ดองบี้ผมคือดองถึง บี้ตันนะครับ หรือ 9,999 ถ้า ไอจบไอ จนกว่าเกียร์จันทาจะมาน่าจะได้อยู่ประมาณสัก 6,000 หรือ 7,000 นี่ไหม ไม่ผมก็จะ ดองไปจนถึงจันทาปีหน้าเลยก็ได้ โอ้แบบผมเกลือมาจนชินละ ก็เลยขี้เกียจสุ่มเกียร์ไปเลย เดี๋ยวรอทีมผม ได้ตัว damage หนักมาอีกสัก3ตัว เดี๋ยวผมจะ แบบว่า คัดเอา ตัวที่ ไม่ค่อยได้ใช้งานออกนะ อันนี้จริงทีมของผมก็ max หลายตัวแล้วแหละ แต่ว่า เพื่อปรับทีมให้ damage มันหนักขึ้นผมก็เลยคัดออกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมหาได้ตัว damage หนักๆมาสัก3ตัว ปั้น max แล้วผมจะ ค่อยเอา ruby ที่ว่าดองมาไปใช้กับ เกียร์ สาย ว่องไวหรือว่าสายไอเนี่ย ครั้งต่อไป ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะ นี่ตัวนี้ผมอยากได้เนี่ยเซซึนะเนี่ย โคตรโหดโคตรอันตรายเลย แรงกว่าชินจังอีก แต่ผมสุ่มไม่ได้ว่ะ แต่ก็ยังดีอย่างน้อยก็ได้ ไอ้ ลูกของอินุยาชะมา มันชื่ออะไรวะ โทวะ อย่างน้อยก็ได้โทวะมา ไม่ถือว่าเกลือเท่าไหร่ แต่ถ้าได้เซซึนะมาจะดีมาก เพราะมันเป็นตัว damage หนักที่แบบ โอ้โห โคตรครบเครื่องอะ damage ก็สุด แถมมีเพิ่มแร่ 1,000 อีก ว่าชินจังโหดแล้วนะ ตัวนี้โหดกว่าชินจังเยอะเลย ถ้าผมเล่นแบบว่าไม่รีบร้อนไม่รีบไต่ขึ้น Master 3นะไม่ แล้วจบ เพชร1ทุก week นะ ผมก็จะได้ week ละ ประมาณ160คำนวณเป็นต่อเดือนก็จะได้เดือนละ640หรือเปล่า ได้640แล้ว มารวมกับบี้อีก400 420เป็น6 7 8 9 10เป็นพัน เป็น1,060หรือเปล่า หรือ1,040วะ ประมาณ1,040นี่แหละ แล้วก็บวกอันนั้นอีกเป็น1,240บวกจาก เขาเรียกอะไรว่ามัน พาร์ทป้อมอะที่ว่าเราเติมอะได้อีก200เป็น อุ้ยทำไมทีมนี้มันแข็งจังวะ มันไม่ได้แข็งหรอกมันผมทน damage ซึนะไม่ค่อยไหว ไม่ผมออกตัว damage มาถล่มมันเลยดีไหม แบบหยุดออกตัวแทงอะไรประมาณเนี้ย พอรู้สึกว่าเซซึนะมันจะเล่นแร่ผมเยอะอยู่นะเนี่ย ไม่รู้ดิอาจจะแพ้ก็ได้ โอ้ขี้เกียจสู้วะผม เอาเซซึนะไม่ลงจริงวะโกงจริงนะตัวเนี้ย อือหือตัวบิน2ตัว มาครับ อย่าไปหวั่น อาเชีย ก็แค่ตัวบิน เนี่ยผมอยากได้ตัว buff วิ่งสักตัว แบบ ขอเป็นตัว buff วิ่ง damage ได้ไหม ผมรู้สึกแบบว่าพอมาอยู่ลีกสูงๆเนี่ยผมวิ่งไม่ค่อยทันเขา เนี่ยเขาวิ่งมาประชิดหน้าป้อมผมตลอดเลย ทีมไหนก็ช่างอะวิ่งไวกว่าผมตลอดเลย นี่พวกลีก เพชรต้นๆน่ะ ทีมผมน่าจะเป็นทีมที่วิ่งช้าที่สุดแล้วมั้ง อยากได้ตัว buff วิ่งอะแต่ว่าอดัมก็สุ่มไม่ได้ น่าจะสบายอยู่ตอนเนี้ย ตัวบินก็ไม่น่าจะเข้าถึงบ้านหรอกมั้ง โอเค ก็ได้ประมาณเดือนละ1,240ประมาณเดือนละ1,240นะครับ ประมาณนั้น เฉลี่ยนะ เดือนละ1,240แต่เสียดาย GM เอาไอ้ แพ็คที่ผมแบบชอบที่สุดออกอะ แพ็คไอ้ แพ็คเกียร์7ดาวอะ แพ็คนั้นทำผมแบบ เกิดได้เลยนะ ถ้า GM ไม่เอาออกอะ แต่เขาเอาออกไง แล้วใครจะไปเติมวะไอ้ รูบี้อะ ถ้าเขาไม่แบบเงินเหลือจริงอะ บ้าเปล่า โบนัสก็ไม่ได้ เติมไปก็ โอ้โห อย่าว่าแต่ค่าเงินไทยเลย ไปเติมค่าเงินตุรกียังไม่คุ้มเลยผมว่า บ้าแพงชิบหายแพงกว่าเติม RV อีกมั้งน่ะ โบนัสก็ไม่ให้ กลับไป เอ้าเขาไม่มีตัวบินนะ เอาตาย เอาทีมการบินมาทำไมเนี่ย โอ้ย โอ้ย จะบาตาย เดี๋ยว อีกสัก2วันมั้งน่าจะกลับมาทำแบบ มังงะปกติได้นะ รอก่อน รอให้เสียงกลับมาปกติก่อน หมดแล้ว เนี่ยไอ้แพ็คที่ผมบ่นเนี่ย เมื่อไอ้วันนั้นผมเติมแพ็คนี้ไปนะ572รูบี้ผม ไอ้ที่ผมหวังนี่คือผมหวังได้โบนัสอะโบนัสรูบี้415เนี่ย แต่มันไม่ให้อะ ถ้าแบบเดือนไหนเหลือเงินเหลือจริงๆค่อยมาเติมนะ ผมจะเอาแพ็คเนี่ย แพ็ค1,800อะ เออ แต่มันคิดไปคิดมามันก็ไม่คุ้มว่ะ อ่ะ ก็ จบไปกับซีรีส์แรกนะครับผมก็จะทำไปเรื่อยๆจนถึง 9,999 นะครับผม ไปละ บาย